สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรินดา อินทรพัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำปิ่นค่ะ เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ จังหวัดของหนูมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆและ Amazing มากมายเลยค่ะ วันนี้หนูจะเป็นไกด์พาทุกท่านมาเที่ยวชมกันนะคะ ที่นี่คืออุทยานสวรรค์ที่เป็นเหมือนแลนด์มาร์คของนครสวรรค์เลยทีเดียวค่ะ ที่นี่เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของที่นี่คือมังกรสวรรค์ขนาดใหญ่ที่สวยงาม และล้อมด้วยมังกรเล็กอีกสี่ตัวด้วยกัน เป็นสวนสาธารณะที่ให้บรรยากาศสไตล์สวนจีนมากๆค่ะ มีศาลารอบๆ และสะพานที่สร้างในรูปแบบของสถาปัตยกรรมของจีน อย่าลืมมาเซลฟี่กันนะคะ ที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนครสวรรค์อีกที่หนึ่ง ชื่อบึงบอระเพ็ดค่ะ เป็นบึงทะเลสาบน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดสามอำเภอเลยนะคะ และเป็นถิ่นอาศัยของนกนานาชนิด นักท่องเที่ยวสามารถมาล่องเรือ ชมความงามของดอกบัวสายพันธุ์ต่างๆ และชมนกนานาชนิด และที่นี่ยังมีอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำให้เราได้สัมผัสโลกใต้น้ำ อุโมงค์ปลายาวกว่า ยี่สิบสี่ เมตร และพันธุ์ปลากว่าร้อยชนิดอีกด้วย อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ และที่นี่คือภาสารเป็นจุดน่าเที่ยวที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ เป็นอาคารสุดล้ำต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เราจะเห็นได้ถึงความอลังการทางสถาปัตยกรรมค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี การท่องเที่ยว และมีลานประดิษฐานองค์เจ้าแม่กวนอิมให้นักท่องเที่ยวได้ไปสักการะ ไฮไลท์อีกอย่างของที่นี่ก็คือในช่วงหน้าน้ำนักท่องเที่ยวจะสามารถพายเรือลอดอาคารได้อีกแบบนั่นเอง รวมถึงที่นี่ยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยงามมากๆอีกด้วยค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ นอกจากนี้จังหวัดนครสวรรค์ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมหาเจดีย์พระจุฬามณีเจดีย์ที่วัดคีรีวงศ์ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนเขาดาวดึงส์ที่นี่เป็นศูนย์รวมจิตใจ ที่ชาวนครสวรรค์ให้ความเคารพและศรัทธาอย่างมากเลยค่ะ ภายในมีวัดมีศาสนสถานที่สำคัญสำคัญมากมายเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เปิดโอกาสให้คนทุกเพศทุกวัย ทุกสภาพร่างกาย สามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย หรือจะเป็นมัคคุเทศก์ตัวน้อยๆทำหน้าที่ให้เต็มกำลังความสามารถเพื่อให้ท่านได้รู้จักจังหวัดนครสวรรค์ให้มากขึ้น ขอบคุณค่ะ